สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ Mazda JP ค่ะ แล้วก็วันนี้แตงกวาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้แตงกวามากับพี่ดิวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิวนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Mazda JP ค่ะ วันนี้เราสองคนมาทำอะไรคะ
วันนี้เราสองคนจะพามาชม Mazda CX-30 ด้านหน้านี้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ คันที่อยู่ข้างๆเรานี่ก็คือรุ่น Mazda CX-30 นะคะ ตัวท็อปสุด SP นะคะ ราคา 1,199,000 บาทค่ะ ซึ่งสีเทา แมชชีนเกรย์ พรีเมียมแบบนี้ เพิ่มเงินไหมคะตัวนี้
ตัวนี้เพิ่มเงินอยู่ที่ 15,000 บาทค่ะ Mazda จะมี 3 สีพิเศษที่เพิ่มเงินนะคะ มีสีขาว แล้วก็สีเทาแบบนี้ แล้วก็สีแดงค่ะ สีขาวเพิ่มเงินอยู่ที่
ใช่ค่ะ
10,000 บาท สีเทาแบบนี้เพิ่มเงินอยู่ที่ 15,000 บาท แล้วก็สีแดง เพิ่มเงินอยู่ที่
แพงสุดเนาะ
17,000 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เรามาชมด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้าของเราเป็นแบบไหนคะพี่ดิว
ตัวนี้เป็น signature ของ Mazda เลยนั่นเองนะคะ ก็คือกระจังหน้าห้าเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ สวยสปอร์ตมากเลยค่ะ
มาพร้อมกับกล้องด้านหน้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงโลโก้ด้านหน้านะคะ ข้างในจะฝังไปด้วยเรดาร์นะคะ
ใช่ที่ตรวจจับระบบช่วยเบรกเนาะแล้วก็ให้เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยทั้งหมด 4 จุดเลย
4 จุดด้วยกันนะคะ ถูกซ่อนไว้ตรงโครเมียมตรงนี้ด้วยนะคะเพิ่มความเรียบหรู
ค่ะค่ะ
ความพรีเมียมหรูหราให้กับรถเรามากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะและนอกจากเซ็นเซอร์และกล้องเนี่ยยังมีระบบช่วยเบรกอีกด้วยโอ้โหปลอดภัยมากๆเลยนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ และไฟหน้า
ต่อมาค่ะ ไฟหน้าของเรา
ของเราเป็น LED นะคะให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ LED projector เลยค่ะ เปิดปิดปรับสูงปรับให้อัตโนมัติเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดนะคะด้านบนนะคะที่ปัดน้ำฝนของเราไม่ได้หายไปไหนนะคะตัวนี้ Generation ที่7นะคะเป็นคอนเซปต์ Less is More นะคะเก็บเรียบไปใต้ฝากระโปรงแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ เพิ่มความเรียบหรูให้กับรถเรา
เอ๊ะด้านบนเป็นกล้องอะไรคะน้องแตงกวา
เป็นกล้อง Forward Sensing ค่ะพี่ดิว
ตัวนี้ที่ใช้จับเลนใช่ไหมเวลารถเบี่ยงออกนอกเลนก็คือช่ว่ยควบคุมเนาะโอ้โหปลอดภัยมากๆเลยนะคะ
ใช ใช่ค่ะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่าง
ซุ้มล้อของเราเป็นแบบเรียบแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับ
ใช่ค่ะ
ล้อของเราเป็นขนาด 18 นิ้วนั่นเองนะคะรัดด้วยยางดันลอปนั่นเองนะคะโอ้ลายแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวซุ้มล้อของเรานะคะ ความ เอ้ย
การพวกหินดีดเนาะไม่โดนตัวรถนะคะนั่นเอง
อะไรกัน ใช่ค่ะ
หรูมากนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ เป็นไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ จะเพิ่มความ
ติดมาให้ที่กระจกเลยใช่ไหมเอ่ยตำแหน่งเขาเนี่ยโอเคมากเลยนะคนขับจะเลี้ยวจะอะไรก็คือเห็นชัดเนาะ
ใช่ค่ะสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ใช่ค่ะ แล้วก็
โอเคค่ะ มือจับเปิดประตูของเราสังเกตนะคะโอ้โหไม่มีรูกุญแจแล้วนะคะเป็นแบบเรียบหรู
ใช่
less is more อีกแล้วเหมือนกันนะคะ
ถ้าเกิดกุญแจแบตเตอรี่หมดเราก็แค่
ทำไงเอ่ย เปิดตรงนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็
มีรูกุญแจอยู่ซ่อนอยู่ด้านในนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะไขเข้าไปได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพา
ค่ะแล้วก็ตรงนี้มีอะไรคะพี่ดิว
ตัวนี้ Mazda ใส่ใจมากเลยนะคะ มีฉนวนกันความร้อนเนาะจอดรถตากแดดมาจับรถเนี่ยไม่ร้อนนะคะ
ใช่ค่ะฝนตก
ตากฝนก็ไม่ลื่นเหมือนกัน่เนาะ
ใช ค่ะ เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวพาชมด้านในเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เข้าไปด้านในเราจะพบ
เริ่มตรงที่ประตูก่อนนะคะ
แผงประตูของเราโอ้สังเกตจะเจอลำโพง Bose นั่นเองโอ้โหรุ่นนี้ให้ Bose มาเลยทั้งหมดกี่ตำแหน่งนะคะ
12 ตำแหน่งเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เปิดปิดรถ
ค่ะจะแต่งเป็นสีโทนดำน้ำตาลเนาะ โอ้โหสวยงามมากๆนะคะเบาะของเรานะคะเป็นเบาะหนังนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นทรง bucket seat ค่ะตรงนี้จะโอบกระชับร่างกายค่ะเวลารถเข้าโค้งก็จะช่วยให้เราไม่โคลงเคลงโคลงตัวไปตรงไหน
ใช่ ค่ะ ค่ะและที่พิเศษก็คือเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมด8ทิศทางนะคะมาพร้อมกับปุ่มดันหลังนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญมี Memory Seat บันทึกที่นั่งถึง2ที่แล้วก็มีที่ตัวกุญแจอีก2 ตำแหน่ง
เป็น 4ตำแหน่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะนอกจากเขาจะบันทึกเบาะแล้วเขายังบันทึกกระจกมองข้าง
ปรับ ค่ะ
ใช่ค่ะเพียงแค่เรา
ใช่
ค่ะพวงมาลัยของเรานะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะปรับได้4ทิศทางเลยค่ะ ดันขึ้นดันลงดันหน้าแล้วก็ถอยหลังได้ค่ะแล้วก็ด้านซ้ายนะคะมีมัลติฟังก์ชันรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะแล้วก็ด้านขวามีอะไรคะพี่ดิว
ค่ะ อ๋อตัวนี้เป็น Cruise Control นั่นเองนะคะไม่ใช่ Cruise Control ธรรมดาเนาะตัวนี้ปรับระดับให้ห่างจากคันข้างหน้าได้ด้วยนะคะเว้นไว้ได้ 4 ระดับเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ที่สำคัญ
ด้านหลัง
ด้านหลังพวงมาลัยนะคะมี paddle shift ค่ะในตัวท็อป ค่ะเอาไว้ ปรับเกียร์ด้านซ้ายลบด้านขวาบวกก็จะเพิ่มความมันความสปอร์ตให้กับรถเรามาก
ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นใช่ค่ะหน้าจอ MID ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ
ค่ะด้านบนเวลาเราสตาร์ทเครื่องมันจะมีเหมือนเป็นไฟ
ค่ะ ยิงไปที่กระจกเลยแจ้งบอกความเร็วเนาะเลขไมล์ความเร็วและนอกจากนั้นยังมีในส่วนของระบบความปลอดภัยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะหรือว่าเราเปิด map ขึ้นมาเขาจะมีลูกศรชี้ให้เราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ขึ้นที่กระจกเลยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
และไฮไลท์เลยแป้นคันเร่งของเรานะคะเป็นแบบ organ type
Organ type ค่ะเป็นแบบ
เป็นเหมือนในรถยุโรปเลยนะคะจะเป็นตั้งจากพื้นไม่ใช่แบบแขวนเนาะขับทางไกลก็คือไม่เมื่อยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลดอาการเมื่อยล้าค่ะเวลาขับทางไกล
พิเศษมากเลยนะคะ
ค่ะต่อมา
และหน้าจอของเรานะคะเป็นจอขนาด8นิ้วค่ะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะคะหรือเชื่อมต่อ Bluetooth ก็ได้เนาะควบคุมโดยปุ่ม
ใช่ค่ะ
Center Commander ด้านล่างแบบนี้นะคะ
แล้วก็หน้าจอสามารถดับ
ลูกค้าใช่ลูก
ติดได้
ค้าถามมาปิดได้ไหมปิดได้นะคะ ตัวนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮ
ค่ะแอร์แยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เกียร์ของเราเป็นออโต้6 speed
จ้า เกียร์ ใช่ค่ะเล่นเป็น
ค่ะ
manual ได้เนาะมา
ใช่ขึ้นเขาลงเขาสบายค่ะ
ใช่ให้โหมดสปอร์ตมาด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าต้องการรอบเครื่องมันๆก็ใช้โหมดสปอร์ตเอาได้เลย
ใช่ สำหรับตัวท็อปค่ะของเรามีซันรูฟให้ด้วยนะคะตัวนี้เป็นซันรูฟไฟฟ้านั่นเองนะคะ
เก๋มากๆเลยค่ะเอาไว้ถ่ายรูปเท่ๆอวดเพื่อนลงโซเชียล
ใช่ ใช่เลย เก๋มากเลยค่ะ
ค่ะภายในก็จะเรียบหรูแบบนี้เลยค่ะด้านหลังของเรานะคะด้านหลัง
ประมาณนี้นะ พาชมด้านหลังเลยดีกว่า
พี่ดิวเป็นยังไงคะ
ด้านหลัง Mazda ไม่เล็กนะคะนั่งได้สบายเนาะแต่กว่า3 คน
ใช่ค่ะ
และตัวเบาะถูกปรับให้สูงขึ้นเพื่อให้คนด้านหลังเนี่ยนั่งแล้วก็ไม่เมารถด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ มาพร้อมกับแอร์
แอร์ด้านหลังแล้วเรียบร้อยลูกค้า request มา
ใช่ค่ะ
มีแอร์แล้วเรียบร้อยนะคะเย็นฉ่ำแน่นอนเนาะ
เย็นฉ่ำตลอดทางค่ะ ที่สำคัญเบาะของเรามี ISOFIX
ISOFIX ให้ด้วย
ล็อกเบาะเด็กค่ะได้ทุกประเภทเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ
อย่ามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ไฟท้าย LED ตัวนี้ signature อีกแล้วนะคะสวยงามทรงรูปแบบเขาสวยงามมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะด้านล่างก็จะเป็นเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 6 จุดเลย
ให้ทั้ง 6 จุดเลย
ใช
ค่ะแล้วก็รับประกันเท่าตัวรถเลยค่ะ3 ปีแสนโล
่ ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็มาพร้อมกับ ในส่วนของกล้อง
ฝาท้ายของเราเป็นไงมีกล้องนะคะตัวนี้มีกล้องด้วยและนอกจากเซ็นเซอร์กับกล้องด้านหลังมีระบบช่วยเบรกด้านหลังให้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะคุ้มมากๆเลยค่ะ
ประตูท้ายเป็นไงคะไฟฟ้าหรือยัง
เป็นแบบโอ้โหไฟฟ้าเลยค่ะ
ไฟฟ้าแน่นอนค่ะตัวนี้ ไฮโซมากเลยนะคะ
ภูมิใจนำเสนอ
ตอนนี้ปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยเนาะเวลาไปจอด่ที่เราต้องการเพดานมันเตี้ยตัวนี้ก็จะสามารถปรับความสูงได้เนาะแล้วก็มี
<laughs> นี่ค่ะ ใช ใช่ ใช่
jam protection ด้วย
กันประตูหนีบ
กันหนีบนั่นเอง
ลองดูนะคะพี่ดิว
ลองดูสิ หนีบไหม ตัวนี้พอโดน
ใช่ค่ะก็จะเปิดให้เลย
น้องเด้งขึ้นเลยประมาณ5เซนเนาะ เปิดเลยค่ะ
ใช่ ขึ้นมาค่ะ
มาดูใกล้ๆได้นะคะตัวนี้ชิ้นนี้เอาออกได้นะเป็นแผงกั้นสัมภาระ
ม่าน ใช่ค่ะวางสัมภาระ
กันกลิ่นเข้าห้องโดยสารนั่นเองนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ในตัวเบาะเดี๋ยวก่อนลองพับกับ
ใช่ ใช่ค่ะ เบาะพับได้ 40-60 นั่นเองนะคะ
ค่ะกดที่สลัก ตรงหัวไหล่ค่ะคนนั่ง
ดูใกล้ๆได้เลยค่ะวางของยาวๆได้แล้วก็นั่งได้อีกที่หนึ่งนะคะตัวนี้ ค่ะ และด้านล่างของเรามียางอะไหล่อยู่ตรงไหนนะคะแตงกวา
ใช่ นี่ค่ะเปิดเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็จะพบกับ
ยางอะไหล่จะอยู่ข้างใน ซับบูเฟอร์ของ Bose นั่นเองโอ้โห
ซับวูเฟอร์ค่ะ ใช่
แค่ Bose ก็คุ้มแล้วเนาะ
ยัง ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่
ตอนนี้ให้ยางอะไหล่มาอีกด้วยค่ะเป็นล้อเดฟนะคะเอาไว้ใช้เวลา
ใช่ ใช้ยามฉุกเฉินใช่ไหมเอ่ยพวกอุปกรณ์ขอลากจูงแม่แรงต่างๆจะอยู่ด้านท้ายทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ปิดเลยนะ
เดี๋ยวลองมาดูด้านข้างกันนะคะ
ดูด้านข้าง
ด้านข้างมีอะไรคะพี่นิว
ด้านข้างด้านนี้
กลมๆตรงนี้อะไรเอ่ย
ตัวนี้ ฝาถังน้ำมันนั่นเองตัวนี้เปรียบได้กับประตูบานหนึ่งนั่นเองถ้าเราล็อกเขาก็จะล็อกเนาะถ้ารถปลดล็อกอยู่ก็คือเปิดตรงนี้ได้เลยเปิดสิ
นี่ค่ะกดไปแล้วก็เปิดได้เลยค่ะ
<laughs> เปิดแบบนี้เลย
ค่ะ ด้านในก็จะมีสติกเกอร์ที่แสดง น้ำมันที่เราสามารถเติมได้นะคะก็จะเป็นเบนซินหรือว่าแก๊สโซฮอล์95 E10 E20 E85 สามารถเติมได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เอาไว้กันเด็กปั๊มน้ำมันลืมด้วยค่ะว่ารถเราเติมอะไร ปิดก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ
ก็โหเรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆเนาะกับราคา 1,199,000 บาท
ใช่ค่ะด้านหน้าของเรามี
ค่ะ
Eco Sticker นะ คะ
Eco Sticker มีให้เหมือนกันค่ะ
ใช่ที่ออกโดยกระทรวงพลังงานนะคะ
ใช่ค่ะได้รับมาตรฐานนะคะของเราและองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดนี้ทำให้ CX-30 ของเราได้รับรางวัล
รางวัล
ค่ะ Thailand Car of the Year Award นะคะรางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปีนั่นเองนะคะ
ค่ะ Thailand Car of the Year ใช่ค่ะไฮโซ
โอ้โหใช่
มากๆ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ CX-30 หรืออยากทราบโปรโมชั่นเนาะก็สามารถทักเข้ามาทาง inbox ของเพจเราได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย